อภิวาทบาทบงองค์สัมพุทธ ที่ดลใจให้รู้จุดขุดอนุสัย พาพ้นห่วงบ่วงโลกีราคีไฟ พบโลกใหม่ได้ชื่นชมร่มโพธิ์ทอง อานุภาพฌานสายฟ้าผ่า โดยสาวกลูกอุดร เฉพาะเจาะจงกับผู้ที่มีวาสนาบุญญาธิการที่จะได้ตรัสรู้ เข้าสู่มรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันนี้เท่านั้น หัวใจพระพุทธเจ้า คืออริยสัจสี่อันมหัศจรรย์วิเศษสูงสุด ให้จี้จุดเข้าไปในก้นบึ้งของความคิด 1. ทุกข์ คือโสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส อุปายาสะ คือความเศร้าโศกเสียใจ ความร้องไห้พิไรลำพัน ความอัดอั้นตันใจ ความทนทุกข์ทรมาน ความคับแค้นใจ ความเดือดร้อนพลุกพล่าน จองล้าง จองผลาญ รานลนจิตใจ ให้เร่าร้อนไปตามอำนาจของเปลวเพลิงอเวจี คือเพลิงแห่งราคะ เพลิงแห่งโทสะ เพลิงแห่งโมหะ เข้าจองล้าง จองผลาญ รานลน จิตใจให้ร้อนละอุ เดือดพล่านไปชั่วกาลนาน เปิดวงเล็บ ก็มวลหมู่โคตรเหง้าเหล่ากอ ของกองมหันตทุกข์เหล่านี้ มันเป็นผลมาจากอันใด พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ให้สาวไปหาเหตุ ปิดวงเล็บ 2. เมื่อสาวเข้าไปก็เจอสมุทัย คือต้นเหตุที่จะส่งผลให้ไปเป็นทุกข์ ตัวสมุทัยก็คือสภาวะที่มันกำลังอยากจะคิด หรือสภาวะของความคิด หรือโคตรเหง้าของอวิชชาพาให้หลงคิด หรืออัตตาตัวตนของความคิด ที่มันกำลังครุ่นคิดถึงยอดกามรัก ที่มันกำลังครุ่นคิดถึงยอดกามใคร่ คิดไปเสียวกระสันไป ก่อไฟเผาตัวจนหน้ามืดตามัวหมองมั่วไปจนตาย และสภาวะกำลังคิดยึดเอาถือเอา กำลังคิดยึดมั่นถือมั่น กำลังคิดโกรธ คิดโลภ คิดหลง คิดยินดี คิดยินร้าย คิดพอใจ คิดไม่พอใจ คิดจนหลงไหล หมกมุ่น ขุ่นมัว ไปกับอารมณ์ หรือคิดจนหลงไหล ใฝ่ฝัน ปักมั่น ติดตาอยู่ในความคิด ผลของความคิด ชนิดดังว่ามาพอย่อๆนี้ คือผลที่ได้รับจากความคิด มันมีแต่พาใจให้เป็นเพลิงมหันตคิด มันมีแต่พาใจให้เป็นเพลิงมหันตทุกข์ สุดแสนจะโหดร้ายทารุณ อย่างฉกาจฉกรรจ์ มันเผาใจให้ร้อนระอุ ดังเปลวไฟทั้งโลก เผาลนก็ไม่ปาน เปิดวงเล็บ นี้แหละ คือสุดยอดตัณหาสมุทัย ต้นเหตุพาใจให้เป็นเพลิงมหันตคิด ต้นเหตุพาใจให้เป็นเพลิงมหันตทุกข์ อย่างไม่มีภพมีชาติ จะสงบจบสิ้นลงได้เลย ปิดวงเล็บ 3. นิโรธ ความดับทุกข์ การดับความคิด และดับสติปัญญาในอริยมรรคนั่นแล คือการดับทุกข์ แล้วจึงจะสำเร็จผลบันดลเข้าสู่อานุภาพแห่งน้ำอมฤตธรรม อันวิเศษสูงสุดของพระพุทธองค์ มีข้ออภิสิทธิ์จำกัดอย่างตายตัวอย่างเฉียบขาดอยู่ว่า ที่จะเรียกว่านิโรธธรรม การดับทุกข์ได้นั้น ต้องปฏิบัติธรรมให้ได้ บรรลุถึงสภาวะของความคิดก็ดับลง และฝ่ายสติปัญญาทั้งหยาบและละเอียดก็ดับลง เมื่อดับลงแล้ว ก็ต้องล็อกสภาวะของความดับ ให้ทรงอานุภาพเป็นฌานนิโรธสมาบัติไว้ได้นานๆพอสมควร จึงจะสำเร็จผล ให้เต็มอานุภาพของพระนิโรธธรรมการดับทุกข์ เมื่อสำเร็จผลให้เต็มอานุภาพของฌานนิโรธสมาบัติได้แล้ว จึงจะเกิดอานุภาพให้สำเร็จผลเกิดวิสังขารญาณอันละเอียดสุขุมคัมภีรภาพ ยังเข้าไปรู้ยิ่งเห็นจริงของอริยสัจสี่ที่อยู่ในใจของตนให้วนเป็น3รอบโดยอาการ12แล้วจึงจะเป็นวิสุทธิผลเต็มอานุภาพของนิโรธธรรมการดับทุกข์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าได้ถึงอานุภาพของพระนิพพาน มีสันดานตัดขาดจากกระแสทุกข์ ตัดขาดจากกระแสกิเลส ให้เป็นสมุจเฉทประหาร ได้ผ่านพ้นวิสัยกามโลกี หนีพ้นจากบ่วงแห่งมาร นี้แหละ คือน้ำอมฤตธรรม อันสำเร็จผลมาจากฌานนิโรธสมาบัติ ขอให้นักปฏิบัติธรรม ผู้ที่มีวาสนาบารมี จงทำความเข้าใจว่า สำหรับนิโรธธรรมโดยสภาวะ กับนิโรธธรรมโดยความหมาย หรือโดยผลนั้นไม่เหมือนกัน สำหรับนิโรธธรรมที่อธิบายโดยความหมายโดยผลนั้น มีเต็มดาษดื่นอยู่ในคัมภีร์พระไตรปิฎกทั่วๆไปแล้ว แต่นิโรธธรรมโดยสภาวะนั้น ยังไม่มีใครๆ หรือยังไม่มีผู้หนึ่งผู้ใด แม้แต่รูปเดียวนามเดียวที่อยู่ในโลกปัจจุบันนี้ อธิบายกันได้เลยเป็นอันขาด เพราะนิโรธธรรมโดยสภาวะนั้น เขาเป็นสภาวะที่ดับความคิด และเป็นสภาวะที่ดับทั้งฝ่ายสติปัญญาลงอีกด้วย ข้อนี้หมายความว่า การล็อกสภาวะของความดับแล้ว ก็ทรงสภาวะของความดับไว้ได้นานๆนั่นแหละ เรียกว่านิโรธธรรมโดยสภาวะผลของสภาวะนิโรธธรรมนั่นก็คือ เป็นผลให้ดับทุกข์ลงได้โดยเด็ดขาด เป็นอานุภาพสมุจเฉทประหารจึงได้สำเร็จผลถึงแดนบรมสุขตามเยี่ยงอย่างของพระพุทธองค์ หลวงพ่อจะขอเปรียบเทียบอุปมาให้ดูว่า ความมืดในตอนกลางคืนของวันแรม15ค่ำนั้น ให้เปรียบเหมือนอัตตาตัวตนของความคิด ที่มันคิดปรุงแต่งสำเร็จผลมาจากโคตรเหง้าอวิชชาความโง่เขลาเบาปัญญา ที่มันฝังรกรากอยู่ในก้นบึ้งของความคิด อันมืดมืดบอดบอดนั่นเอง ทีนี้เมื่อมณฑลของดวงอาทิตย์ได้โผล่ขึ้นมาพ้นขอบฟ้า ความมืดที่มันมืดมืดอยู่ตอนกลางคืนนั้น จำเป็นอย่างยิ่ง มันก็ต้องอันตรธานหายสาบสูญไป โดยไม่มีร่องรอยของความมืดหลงเหลือไว้ให้เห็นอีกเลย เมื่อมณฑลสภาวะของดวงอาทิตย์ ได้เปล่งอานุภาพกำลังแสง พุ่งทะยานเข้าแผดเผาทำลายความมืดให้พินาศขาดกระเด็นไปได้ฉันใด และฉันใดก็ฉันนั้น มณฑลสภาวะของฌานนิโรธสมาบัติก็จะสำฤทธิ์ผล แล้วเปล่งอานุภาพ พุ่งทะยานเข้าแผดเผา หมู่ความมืดมืดบอดบอด ของอาสวะอนุสัย ที่มันนอนจมหมักหมมอยู่ในจิตตสันดานให้มันพินาศขาดสูญไปได้ฉันนั้น เมื่อสภาวะมณฑลของดวงอาทิตย์ ได้เปล่งอานุภาพกำลังแสง พุ่งเข้าแผดเผาให้มวลหมู่ความมืดมืดทั้งหลาย ให้ฉิบหายวายวอดมอดไหม้ไปหมดสิ้นแล้ว ผลที่ออกมาจึงทำให้เกิดสว่างไสวไปทั่วพิภพจักรวาล จะเดินเหินไปไหนมาไหน หรือจะทำกิจอะไร ก็มีแต่ความสะดวกสบายทั้งนั้น เพราะมันไม่มีความมืดมืดเหมือนตอนกลางคืนนั้นเลย และผลแห่งสภาวะของฌานนิโรธสมาบัติ ยิ่งมีอานุภาพอันวิเศษสูงสุดล้นฟ้าล้นแผ่นดิน มีแต่ทำให้ผู้บรรลุถึงได้เสวยรสแห่งน้ำอมฤตธรรม ได้รับแต่ความสงบร่มเย็นเป็นบรมสุขไปตราบชั่วนิรันดร 4. มรรค คือปฏิปทาของข้อวัดปฏิบัติ หรือทางดำเนิน หรือวิธีปฏิบัติที่เฉียบขาด ที่จะทำให้ถึงความดับทุกข์ หรือถึงพระนิโรธธรรม หรือถึงพระนิพพาน อันเป็นแดนบรมสารติสุข ให้เพียรเพ่ง พลังฌานสตินทรีย์สายฟ้าผ่า อันแก่กล้าสุดขีด พุ่งทะยานเข้าไปดับกระแสของความคิด หรือเพ่งผ่าให้ความคิดดับลง และฝ่ายสติปัญญาก็ได้ดับลงด้วย รวมเรียกสั้นๆว่า ให้บากบั่นมุ่งมั่น เพียรเพ่งสติของตนจนถึงขั้นอุกฤษ ให้เพียรเพ่งสติของตน จนกลายเป็นอานุภาพของพลังฌานสายฟ้าผ่า และกำลังแสงของฌานสายฟ้าผ่า ที่มีอานุภาพ พาเข้าไปประหารความคิด หรือมีอานุภาพ พาเข้าไปตัดกระแสของความคิด อันเป็นตัวสมุทัยนั่นแล คืออานุภาพของอริยมรรคสมังคี นี่แหละ คือน้ำอมฤตธรรมอันล้ำค่า หรือหัวใจศาสดาเอกของโลกพอย่อๆ